Liverpool มีข่าวเล็งแข้งมิลานเป้าหมายใหม่มาเสริมแดนกลางในครั้งนี้ Liverpool พิการแมนยูขาดความมั่นใจเจาะ 5 ประเด็นก่อนเกมแดงเดือดในช่วงเย็นวันนี้ พักนานแค่ไหนไม่รู้วัยรุ่นกระดูกหน้าแข้งร้าวระหว่างซ้อมในครั้งนี้ ขอให้ฟิตตลอดนะแฟบชมฟอร์มการเล่นของเอเลียส
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันนี้การรายงานจากทางสื่อในอิตาลีระบุว่าสโมสร Liverpool ทีมดังจากทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ความสนใจอิสมาเอล เบนาเซอร์กองกลางของเอซีมิลานในขณะที่พวกเขากำลังต้องการเสริมทัพอย่างเร่งด่วนในเวลานี้ตามการรายงานจากทาง Liverpool เอ็กโคซึ่งทางเจเก้นคล็อปประสบปัญหานักเตะบาดเจ็บหลายราย โดยเฉพาะแข้งแดนกลางที่มีรายชื่อของจิเอโก อันเกโตรา อเล็ก ออกเล็ก เชมเบรน และก็เคอร์ติส โจนทำให้มีข่าวว่าพวกเขาต้องมองหาผู้เล่นรายใหม่ในช่วงที่เหลือของตลาดซื้อขายในครั้งนี้ โดย Liverpool ตกเป็นข่าวกับทางมิดฟิลด์หลายรายทั้งทางมอยเซส ไคเซโดของไบรตัน จาคอบ แรมซี่จากทางแอสตันวิลล่า ซาดอร์เบิร์กของเชฟฟิลด์ในขณะที่รายของมาเชอุส นูเนสนั้นตัดสินใจย้ายมาเล่นกับทางวูฟแฮมตันเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาโดยล่าสุดทางเคอเรียเดโรสปอร์ตสื่อดังในอิตาลีเปิดเผยได้ว่าหงแดง Liverpool ได้ให้ความสนใจในตัวของอิสมาเอล เบนาเซอร์กองกลางของเอซีมิลานซึ่งเหลือสัญญากับทีมจนถึงปี 2024 และการรายงานยังระบุนะว่าข่าวนี้ได้สร้างความหนักใจให้กับทางแชมป์เซเรียอาเป็นอย่างมากเพราะเจ้าตัวถือเป็นนักเตะคนสำคัญโดยเฉพาะพวกเขามีแผนที่จะเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้พิจารณารวมทั้งเพิ่มค่าเหนื่อยให้เพิ่มเติมอีกด้วย ซึ่ง Liverpool มีคิวจะลงเล่นในเกมแดงเดือดกับทาง Manchester United ในวันจันทร์นี้ โดยคาดกันว่าดาบีเกตาและก็ฮาวิเอเลียสจะมีสิทธิ์ลงเล่นเป็นตัวจริงแทนที่เตียโก อันคันโตราแต่ก็ต้องไร้ตัวดาวิน นูเยสที่ได้รับใบแดงไปเมื่อสัปดาห์ก่อนทำให้โดนแบนไปถึง 3 เกมในครั้งนี้ เจอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่ Liverpool และก็เอริก เทนฮากกุนซือ Manchester United นั้นมีภารกิจสำคัญในการนำลูกทีมลงดวลศึกแดงเดือดวันจันทร์ที่ 12 สิงหาคมนี้ โดย 2 ผู้จัดการทีมต้องพยายามเรียกฟอร์มของลูกทีมกลับมาให้จงได้ หลังพวกเขายังควานหาชัยชนะไม่ได้เลยในช่วงซีซั่นนี้ โดยหงแดงและก็ผีแดงนั้นต่างก็มีปัญหาเมื่อรายแรกนักเตะบาดเจ็บเพียบแถมโดนแบนกันอีกด้วย ส่วนเจ้าบ้านผู้เล่นนั้นฟอร์มตกนะฮะขาดความมั่นใจในการยกระดับ ดังนั้นหากทีมไหนได้คว้า 3 แต้มได้ไปนั้นอาจทำพวกเขากลับสู่เส้นทางที่เหมาะสมเลยทีเดียวนะในครั้งนี้ เดี๋ยวกันนี้เรามาเริ่มกันที่1กันก่อนก็แล้วกัน กาเซมิโร่อาจจะได้แค่ดูแดงเดือดเท่านั้น โดยหลังจากที่ Manchester United ประกาศยืนยันว่าได้สัญญากับทางกาเซมิโร่เป็นที่เรียบร้อยนั้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแน่นอนว่านี่คือหนึ่งในจิ๊กซอว์ที่แฟนบอลปีศาจแดงเฝ้ารอมานานเพราะพวกเขาจะได้เห็นกองกลางชั้นดีที่จะเข้ามาคุมจังหวะการเล่นให้กับทางทีมและจะไม่ต้องไปเห็นคู่หูนรกแตกสกอตแมคโทมิเนกับทางเฟร็ดต่อไปอย่างไรก็ตามดาวเตะชาวบราซิเลียนอาจจะไม่ได้ลงสนามในเกมแดงเดือดในวันจันทร์นี้เนื่องจากนักเตะยังมีปัญหาเรื่องวีซ่าทำให้ไม่สามารถลงทะเบียนนักเตะได้ทันทีดังนั้นมีความเป็นไปได้สูงที่เหล่าบรรดาสาวกเรดอาร์มี่จะได้เห็นแม็กเฟรดลงในสนามแมตช์สำคัญนี้ที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดก็เป็นได้ ต่อมาข้อที่ 2 แนวรุก 2 ทีมยังต้องปรับกันอีกเยอะ โดย Liverpool ได้ชื่อได้ว่าเป็นทีมที่มีเกมรุกดุดันมามากอย่างมากเลยนะในช่วง 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมาแต่สำหรับซีซั่นนี้ต้องยอมรับนะว่าแดนหน้าของพวกเขาค่อนข้างมีปัญหาเพราะพวกเขามีการเปลี่ยนถ่ายกำลังสำคัญเมื่อซาดิโอมาเน่อำลาทีมไปเล่นกับทางบาเยิร์นมิวนิกแม้พวกเขาจะได้ดาร์วิน นูเญซมาร่วมทีมแต่นักเตะยังเล่นแบบเก้ๆกังๆจังหวะการจับบอลและยิงจางประตูนั้นยังไม่เนียนตาเหมือนสมัยอยู่เบนฟิก้าแถมยังโดนแบนไป 3 เกมจากใบแดงแมตช์เสมอคริสตัลพาเลซงานนี้เจอร์เก้น คล็อปป์ต้องฝากความหวังในการทำประตูเอาไว้กับทางลุยดิอาส โรเบโต ฟิบิโอโน และก็ Mohamed Salah ขณะที่แมนยูนั้นอาการหนักยิ่งกว่าเพราะแนวรุกของพวกเขาจนตอนนี้ยังไม่มีชื่ออยู่บนสกอร์บอร์ดเลยทั้งมาคัส แรชฟอร์ด คริสเตียโน โรนัลโด เจดอน ซานโชฟอร์มก็ยังออกทะเลไปไกลส่วนกำลังสำรองอย่างทางแอนโทนี เอรังกาผลงานนั้นยังไม่สามารถฝากความหวังเอาไว้ได้เลยดังนั้นนี่จะเป็นอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ที่ทางเอริก เทนฮากต้องพยายามปรับแก้ไขกับเกมแบบต่อไปนั่นครับ จะมาข้อที่ 3 Liverpool พิการแมนยูขาดความมั่นใจ แม้ว่าช่วง2ซีซั่นที่ผ่านมาแมนยูจะเป็นเบี้ยล่างให้กับทางคู่อริตลอดกาลมานานแล้วแต่สำหรับฤดูกาลนี้หลายๆสถานการณ์ทำให้เกมแดงเดือดมีความสูสีกันเนื่องจากตั้งแต่ต้นซีซั่น Liverpool เนี่ยกลายเป็นทีมที่พิการอีกครั้งเมื่อพวกเขามีผู้เล่นบาดเจ็บยาวเป็นหางเบ้ามากถึง10คนแถมอีก1คนติดโทษแบนโดยเฉพาะในแผงกองหลังมิดฟิลด์และก็แดนหน้าที่ขาดผู้เล่นตัวหลักอย่างทางโชโกเมส อิบราฮิมาโคนาเต้ ชิโก้อันคาโตรา เคอร์ติสโจน และก็จิโก้โชตาส่วนนูเยสต้องไปพักสงบสติอารมณ์จากพฤติกรรมที่ขาดความยั้งคิดขณะที่ผีแดงเองก็แม้จะว่าตัวผู้เล่นหลักจะอยู่กันครบแต่สิ่งที่พวกเขาขาดหายไปในเวลานี้นั่นก็คือความมั่นใจส่วนจุดที่แฟนผีโปรเจกต์หวั่นไหวที่สุดนะฮะนั่นก็คือคู่เซนเตอร์แบ็กกับมีความเป็นไปได้นะว่าเชนฮากจะเลือกดรอปแฮร์รี่แม็กไกวร์และใช้งานลิซานโดมาร์ติเนสกับทางราฟาเอลวาลานซึ่งในรายการของกองหลังชาวเจนไตนั้นเพิ่งจะโดนเผาเครื่องมา2เกมแต่ดูท่าทางไดใหญ่เลือดดัชเนี่ยจะเชื่อมั่นในศักยภาพของเขามากนะที่เป็นแบบนั้นก็เป็นเพราะเขามองแล้วว่าหงแดง Liverpool ไม่ใช่ทีมที่เน้นใช้ร่างกายปะทะและไม่มีกองหน้าตัวใหญ่ฉะนั้นจังหวะอันตรายจากลูกโด่งน่าจะน้อยกว่าไบรตันและก็แบรนท์ฟอร์ดในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่ 4 ซาร่าสุดอันตรายในเกมแดงเดือดในครั้งนี้นะ โดยเป็นที่ทราบกันดีนะว่าซาร่าคือนักเตะที่อันตรายที่สุดแล้วของเรดเดอะเรชและเป็นตัวความหวังในเกมรุกของสโมสร หลังจากที่พวกเขาไม่มีมันได้อีกแล้ว ขณะที่ทางดีอาร์สเองยังสามารถปั่นป่วนเกมรับของคู่แข่งได้ แต่ก็ยังขาดความเฉียบคม แม้เกมล่าสุดจะยิงประตูสุดงดงาม ก็ตามที ต้องย้อนกลับมาที่บังโม ต้องบอกว่าเป็นแข้งที่ขู่เกมรับของชาวบ้านได้ดีเสมอ เมื่อซีซั่นที่ผ่านมา King of Egypt เพิ่งสร้างสถิติเป็นนักเตะ Liverpool คนแรกที่ยิงแฮตทริกในโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนับตั้งแต่เฟร็ดฮาว เคยทำได้ในปี 1936 ที่สำคัญพวกเขายังถล่มคู่อริร่วมชาติคาบ้านไป 5-0 และเมื่อปรบสกอร์เย่าเยือน ผีแดง สุดช้ำเสียไปถึง 9 ประตูเลยทีเดียว นอกจากนี้ซาร่าเองยังเป็นนักเตะคนแรกที่สามารถยิงประตูแมนยูได้มากถึง 5 ประตูเลยทีเดียว ส่วนแดงเดือดวันจันทร์นี้จะเพิ่มสถิติได้หรือไม่ สาวกเดอะคอปต้องไปลุ้นกันหน่อยนะ และสุดท้ายข้อที่ 5 นะผม งานนี้สถานการณ์บีบให้ต้องชนะทั้งสองทีม ตอนนี้แฟนบอลแมนยู Liverpool กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ตึงเครียดกันเหลือเกินครับ เพราะพวกเขายังไม่สามารถสะกดคำว่าชนะได้เลย หลังจากลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกไปแล้ว 2 แมตช์แต่ในรายของปีศาจแดงค่อนข้างจะอาการหนัก เนื่องจากพวกเขาแพ้เรียบวุฒส่วนหงส์แดงเสมอ 2 แมตช์ฉะนั้นในแมตช์นี้ต้องบอกเลยนะว่าดีกรีความเดือดคงจะเพิ่มเป็นทวีคูณ เพราะทั้งสองทีมต้องการ 3 แต้มเป็นอย่างมาก เพื่อให้ทีมกลับมาสู่เส้นทางที่เหมาะสม และเป็นการเรียกขวัญกำลังใจในครั้งนี้ ดังนั้นชัยชนะในศึกในครั้งนี้อาจจะเป็นจุดหักเหให้กับแมนยูและก็ Liverpool ในช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้ก็เป็นได้ในครั้งนี้ RS โรม่าบอกเองจอร์จินโญ่ ไวดุมกระดูกหน้าแข้งร้าวระหว่างซ้อม โดยเขาอาจจะต้องพักนานหลายเดือนเลยทีเดียว ซึ่ง RS โรม่าสโมสรชั้นนำเวทีกันโชเซราตรีเปิดเผยว่าจอร์จินโญ่ ไวดุมกองกลางคนใหม่ของทีม มีอาการกระดูกหน้าแข้งร้าวระหว่างตอนซ้อม โดยไวดุมนั้นเพิ่งย้ายจากทางปารีสแซงต์แชร์แมงมาอยู่กับทางโรม่าด้วยสัญญายืมตัวเมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา โดยเขาได้ประเดิมสนามให้กับทางทีมไปแล้วด้วยนะฮะ ในเกมที่ชนะซาแลนิตาน่า 1-0 เพียงแต่วันนั้นเขาต้องออกสตาร์ทบนนั่งสำรอง ก่อนจะโดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงนาที 79 ในครั้งนี้ หลังที่เขาได้รับอาการบาดเจ็บระหว่างการซ้อมในช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาจอร์จินโญ่วัยดุ้มคนนี้ก็ได้รับการตรวจจนผลออกมาแล้วว่าเขานั้นมีอาการกระดูกหน้าแข้งร้าวตรงขาขวา ตัวนักเตะเองจะได้รับการตรวจเพิ่มเติมในช่วงหลายวันหลังจากนี้ต่อไป แถลงการของโปรมาระบุ โดยถึงแม้จันโปรลอสซี่จะไม่ได้บอกว่าเขาพักนานเท่าไหร่ แต่ปกติแล้วอาการบาดเจ็บแบบนี้ต้องใช้เวลาราว 4-6 เดือน กว่าที่จะรักษาให้หายขาดได้ในครั้งนี้ ฟาบินโญกองกลางบราซิเลียนของหงแดง Liverpool ชื่นชมฟอร์มการเล่นของฮาวิเอเรียชแข้งดาวรุ่งที่ได้รับโอกาสลงสนามใน 2 เกมแรกของฤดูกาลที่ผ่านมา แม้ทีมจะยังเก็บชัยชนะไม่ได้ก็ตามที ซึ่งเอเรียชลงมาเป็นตัวสำรองในเกมแรกที่ Liverpool เสมอกับทางฟูลแลมไป 2-2 ก่อนในเกมต่อมาเจ้าหนูรายนี้จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงซะเลย และก็ทำผลงานได้โดดเด่นเป็นอย่างมากในเกมที่เสมอกับทางคริสตัลพาเลซในครั้งนี้ ผมคิดว่าทางฮาฟนะฮะหรือว่าชื่อเล่นของเอเรียชเล่นได้ดีจริงๆนะในเกมล่าสุดนี้ฟาบินโญพูดถึงดาวรุ่งที่ประสานงานกับเขาในแดนกลางฮาวิมีความเป็นผู้เล่นเกมรุกมากกว่านิดหน่อยดังนั้นมันสำคัญกับการที่มีผู้เล่นอย่างนี้กับคุณภาพของฮาวิเหล่านั้นรู้ดีว่าเขาอยู่ระหว่างแนวยืนต่างๆเขาสามารถจะเชื่อมโยงทางฝั่งขวากับทางเทรนและก็โมซาลาห์ได้ดังนั้นมันสำคัญจริงๆสำหรับเราที่เขาจะอยู่ในสภาพร่างกายที่ดีเขานั้นมีความมั่นใจเขาเกือบทำประตูได้ในเกมล่าสุดเขาสำคัญในเกมการเล่นเกมรุกแต่เขาคือใครบางคนซึ่งทำงานหนักจริงๆเพื่อที่ว่าเขาจะช่วยในส่วนของเกมรับด้วยดังนั้นเรามีความสุขไปกับเขาและหวังว่าเขาจะดีขึ้นเรื่อยๆนะเนื่องจากเรานั้นต้องการผู้เล่นแบบนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่ร่วมมาฟังกันทุกๆคนครับ